สวัสดีครับ วันนี้ผมติวเตอร์นะฮะวันนี้ผมก็จะมาดูแลตัวเองนะฮะด้วยการทำหน้าที่เดอะคลินิกนะครับผม ก็ผมก็ใช้บริการที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างแรกที่ผมทำเลยนะครับ ก็คือมาทำหน้านะฮะทำความสะอาดหน้าแล้วก็โกนขนที่หน้านะครับ ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนทำเลเซอร์นะฮะนี่เขาก็จะทาอันนี้นะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้หน้าเราไหม้นะครับ ตอนที่ทำเลเซอร์ แต่จริงๆมันไม่เจ็บเลยนะทุกคน นี่ ประคบน้ำแข็งด้วย นี่นะฮะ เราจะพาทุกคนไปดูเลเซอร์นะซึ่งจริงๆแล้วเลเซอร์ตอนทำเนี่ย ที่ผมทำอันนี้เป็น copper นะครับ ช่วยเรื่องอ่าลดรอยดำนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าใสขึ้นนะครับ ซึ่งมันไม่เจ็บเลยทุกคน มันแค่รู้สึกอุ่นๆ สบายมาก เสร็จแล้วนะ พี่ๆเขาก็จะมามาร์กหน้าด้วยนะครับ กลิ่นมันเหมือนสตรอเบอรี่นิดๆหน่อยๆ ทาไปทามานะครับ แล้วมันก็จะแข็งตัว พอแข็งตัวแบบนี้นะฮะ นี่ทาหมดเลยทั้งหน้านะ เพราะมันแข็งตัวเราก็จะลอกมันออกนะฮะ สบายมาก ฟินสุดๆ ต่อไปก็จะมาเป็นสิ่งที่ผมเป็นมาตลอดเลยนะตั้งแต่เด็กๆแล้วคือสิวนะฮะ ก็จะให้พี่ๆเขากดสิวให้นะฮะ ก็จะเป็นการรักษาที่ดีนะฮะ นี่มั่นใจขึ้นเยอะเลยนะฮะ ทุกคนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับ ก็นี่นะฮะ ที่หน้าตาหล่อๆแบบนี้ได้ก็เพราะมาทำคลินิกที่นี่นะครับทุกคน อย่าลืมไปฟังเพลงใหม่ผมนะครับ ทุกคนเพลงใหม่ของผมเนี่ยปล่อยไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ชื่อเพลงว่าเพลงดวงจันทร์ตะวันความรักนะฮะ